ไอ้ไอ้ไอ้ดำกับไอ้ขาวมันจะคุยกัน ในเรื่องเกี่ยวกับการฝึกนะที่เป็นคือหลงคือหลอนนะ ดูดิว่าไอ้ดำไอ้ขาวมันจะคุยกันว่าไง
ไอ้ข้าวไอ้ข้าวไอ้ข้าวเท่าไหร่นะไอ้ข้าวท่านไอ้ข้าวท่าน
มึงทาแป้งท่าไงนะ
ไอ้ข้าวท่าน
เออ
ไอ้ดำท่านนี้
เออ
โน้พูดอะไรนึกถึงตอนเดินเข้า
เฮ้ยอันนี้กิจกรรมผ่อนคลายกิจกรรมผ่อนคลายอ่ะ
ไอ้ข้าวเลยข้าว เอา ไอ้ข้าวไอ้ข้าวไอ้ดำไอ้ดำคนนี้ป่ะไอ้ดำคน
อ่าไอ้ดำไอ้ดำ
ไอ้ดำบอกว่า ไอ้เหี้ยแม่งเหมาะว่ะคืนเนี้ย ได้ออกกำลังกายแล้วไอ้เหี้ยชิวๆ ดำว่า ชิวๆเหี้ยกูทำดีแทบตาย
นี่ไอ้ขาวไอ้ขาว
เฮ้ยไอ้ดำมั้ง ไอ้ดำบอกว่าไอ้เหี้ยทงทงมันแค่นั้นแหละ เราหาอะไรเล่นสนุกสนุกตอนคืนกันดีฟ้า กู กูแค่เนี้ยกระจอก กระจอกเหี้ยกูไม่มีแรงกูไม่มีแรงจะเดิน แล้วเรื่องกบภูเขาอะไรว่าไงวะ
นี่ไอ้ดำไอ้ขาว
ไอ้ดำบอก ไอ้ดำบอกว่าอะไรนะกบภูเขา เออนึกว่าเขียดตะปาด ไอ้ข้าวมึงมีแรงกว่านี้อีกเปล่าวะกูอยากจะอยากแบบได้ double นะได้ double นะ
ฮึมมึงเจอกูแน่ฮึมมึงเจอกูแน่ฮึมมึงเจอกูแน่
หัวหน้ารับหยุดเลยนะคืนนี้
ข้าบอกว่า เล่นเป็นคนๆได้ไหมกูไม่ไหวแล้ว ไอ้ดำไอ้ดำบอกว่า คืนนี้เราจะไปไทยทงกันไหม ข้าว่า ไอ้เหี้ยกูเดินฝึกทั้งวันแล้วไม่มีแรงจะเดิน เฮ้ยมึงแค่เนี้ยเฮ้ยงั้นไม่เป็นไรคืนนี้กูมีบุหรี่อยู่หลังห้องน้ำเดี๋ยวกูแบ่ง
กูละเหนื่อยใจกับลูกศิษย์กูจริงๆ
ข้าว่า ข้าว่า ข้าแต่ว่า บุหรี่อีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยหัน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 
หันดีๆเออ บุหรี่อีกแล้วคราวที่แล้วกูว่าพุ่งหลังแทบอ้วก อะไรวะ
น้ำมีพันโอเปล่า
เฮ้ยเอาเถอะหน้าวัดฝั่งไว้สิบสองฮอเลยใต้ร่องน้ำเดี๋ยวคืนนี้กูจัดให้ ให้ ไอ้เหี้ยมึงก็ทำกับกูลง กู โดนซ้ำน้ำตาย ดำ
ผมพลทหารนพสิทธิ์
คนนี้ไม่ออก
ขออนุญาตเข้าห้องอบรมครับ
แล้วว่าไงคืนนี้ เราจะไปผจญภัยกันไหมครูพอครูเข้าเวรนี่เหลือคนเดียวแล้วเดี๋ยวเราย่องมาทีละคนกดทองให้ทุกคน เดี๋ยวแบ่งให้นายขาว
นี่ มีแบ่งให้ข่าวด้วย
อะไรนะจ๊ะพี่ดำ
เอาไอ้เนี่ยไอ้ข่าวเริ่มไอ้ข่าวเริ่มใจอ่อนแล้ว
อะไรนะจ๊ะพี่ดำ
ไอ้สัสเจอขนมมาล่อเริ่มใจอ่อนแล้วไอ้ข่าวเว้ย
มีขนมเหรอ อย่าอย่าลืมนะพี่ดำกินไปนี่ตอนเช้าเนี่ยเอาออกหมดเลยนะ
เยอะยังมีความคิดดีๆอยู่
แต่ว่าอะไร เฮียเขาพุ่งล่างก็ไม่ถึงตายหรอกเต็มที่ก็วันหนึ่งเดี๋ยวก็เลิกละ วันหนึ่งเฮียเอะอะมอบเอะอะ What the fuck? เว้ย มอบลุกมอบลุกไม่ให้กูได้พักเลย ยอมบอกว่า ไม่เป็นไรเพราะเพื่อความยากบุรีกูกูยอม แล้วกูจะยอมทำเฮียอะไร กูไม่ได้ดูด้วยเลย
อ่าไอ้ไอ้ไอ้ข่าวเริ่มมันไส้เลยไอ้ข่าวเริ่มโมโหแล้วเว้ย
เดี๋ยวเอาเถอะนะเพื่อนกันรุ่นเดียวกัน กูเห็นครูก็พูดไปเนี่ยแต่แดกกูอย่างเดียวเลย
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
เยี่ยมจำคำครูไม่ได้เลย เรามันสองหกหกรุ่นเดียวกันเดินแดกแดกด้วยกันอ้าวกูไม่ได้ไปดูไอ้นี่ก่อนอ้าวที่กูไม่ได้ไปดูเจอแดกกับมึงนี่ อ้าวก็มึงไม่ไม่มึงไม่เอาเองอะ
ไอ้ข่าวไอ้ดำเริ่มสับสนแล้ว ไอ้ข่าวไอ้ดำเริ่มสับสนแล้ว
เออไอ้ข้าวไอ้ข้าวว่า กูไม่ได้ไปดูไม่ได้ไปกินกับมึงนี่ แล้วว่า มึงไม่เอาเองนะ ไม่เป็นไรกูยังมีตุนไว้อยู่ นั่นน่ะเขาเรียกว่าวิชาบางๆให้เขาให้เขาตายใจให้เขาจับได้ถ้าเกิดแบบไม่เจอเลยเขาจะสงสัย ถามว่ามึงยังจะหนีอีกเลยไอ้เหี้ย กูไม่มีแรงจะแดกโดนแดกแล้วนะไอ้ซ่า จบแล้วครับ